สวัสดีปีใหม่แฟนๆ Ford Talk ทุกท่านครับ ก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในนามของ ฟอร์ด ประเทศไทยครับ ผมขออวยพรให้พี่น้องชาวไทยทุกๆคน มีความสุขครับ สุขภาพแข็งแรง และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ในแบบ Live the Ranger Life ด้วยการส่งต่อแรงบันดาลใจครับ ให้พร้อมลุยเสมอ เพื่อสร้างเส้นทางที่น่าจดจำในแบบคุณ ร่วมกับคุณที่คนรักครับ และเราสนุกกับทุกสิ่งที่ทำ ฟอร์ดพร้อมช่วยเหลือ พร้อมยืนเคียงข้างในทุกๆเส้นทางของคุณครับ วันนี้นะครับ Ford Talk ค่อนข้างพิเศษ เพราะเรารวบรวมเอาความคิดเห็นจากแฟนๆ Ford Talk บนสื่อสังคมออนไลน์ เอามารวบรวมครับ เป็นคำถามให้กับผู้บริหารของ ฟอร์ด ประเทศไทย ซึ่งวันนี้นะครับ มีทั้งคุณรัฐการ จูตะเสนนะครับ รองกรรมการผู้จัดการ ฟอร์ด ประเทศไทย คุณศรุต อิงคะวัตนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด และคุณสันติ จิตพิชิตชัยครับ ผู้อำนวยการฝ่ายบริการลูกค้า มาร่วมตอบคำถามครับ มาแชร์เรื่องราวที่น่าสนใจให้ทุกท่านได้ทราบกันครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจาก Ford Talk อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์เพื่อติดตามข่าวสาร Ford Talk กันนะครับ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ นับว่าเป็นปีที่สำคัญของ ฟอร์ด ประเทศไทย ฟอร์ด ได้ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีในการดำเนินธุรกิจในประเทศไทยครับ พร้อมทั้ง ฟอร์ด ประเทศไทยยังมีการเผยโฉม Ford Ranger และ Ford Everest Generation ใหม่ และที่สำคัญครับ ฟอร์ด ยังมีการประกาศการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดกว่า สองหมื่นแปดพัน ล้านในประเทศไทยครับ นอกจากนี้นะครับ รถที่เราจำหน่ายในปัจจุบันทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest ยังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ โดยรุ่นย่อยใหม่ๆในปีนี้นะครับ ที่เรานำเสนอมีทั้ง Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max Ford Ranger Raptor X และรุ่นพิเศษครับ ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี Ford เอ็กซ์ แอล Street Special Edition ครับ รถทุกรุ่นนะครับ ได้รับการตอบรับที่ดีจากพี่น้องชาวไทยนะครับ ทำให้ยอดขายของ Ford ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มียอดขายถึง สามหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบแปด คัน เพิ่มขึ้นถึง แปดเปอร์เซ็นต์ โดย Ford Ranger นะครับ ยังครองรถกระบะที่ขายดีที่สุดอันดับ สาม ได้อย่างเหนียวแน่น ท่ามกลางการแข่งขันสูงมากนะครับ ในปีที่ผ่านมา สำหรับ Ford Everest นะครับ ยังคงได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้บริโภคชาวไทยอย่างต่อเนื่อง และรักษาโมเมนตัม รักษาการขายได้เป็นอย่างดีครับ ในนามของ Ford ประเทศไทยนะครับ ผมขอขอบคุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนนะครับ ไว้วางใจในผลิตภัณฑ์และการบริการของเรา ขอขอบคุณมาด้วยความจริงใจครับ
Ford Ranger Generation ใหม่จะทยอยเปิดตัวในประเทศต่างๆในปีนี้อย่างแน่นอนครับ สำหรับประเทศไทยเราจะเป็นประเทศแรกๆที่เริ่มจำหน่ายจริงในช่วงกลางปี อดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับ รับรองว่ารถคันนี้จะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการรถกระบะของไทย เช่นเดียวกับการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆของ Ford ทุกครั้งอย่างแน่นอน และที่สำคัญ Ford Ranger Generation ใหม่จะเริ่มผลิตที่โรงงาน เอฟ ที เอ็ม และ เอ ไอ ที ในประเทศไทยเป็นที่แรก เราภูมิใจมากครับที่รถยนต์คุณภาพระดับโลกจะได้รับการผลิตโดยฝีมือของคนไทย ทั้งเพื่อลูกค้าชาวไทย และเพื่อส่งออกไปจำหน่ายในกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลก Ford Everest Generation ใหม่จะเริ่มวางจำหน่ายครั้งแรกในครึ่งปีหลังของปีนี้ ซึ่งตอนนี้ทีมวิศวกรของเรากำลังขมักเขม้นกับการทดสอบสมรรถนะของรถต้นแบบ ขณะที่ทีมโรงงานของเราก็เริ่มทดสอบประกอบเพื่อพัฒนาคุณภาพให้ดีเยี่ยม เราทุกคนที่ Ford ตื่นเต้นมากๆครับกับรถยนต์สองรุ่นใหม่นี้ที่จะเปิดตัวให้ลูกค้าชาวไทยได้เป็นเจ้าของกันภายในปีนี้ครับ ปัจจุบัน Ford มีผู้จำหน่าย หนึ่งร้อยแปดสิบ แห่งทั่วประเทศ และเราให้ความสำคัญกับการพัฒนาเครือข่ายผู้จำหน่ายให้ครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วไทย เพื่อให้ลูกค้า Ford สามารถเข้าถึงบริการของเราได้สะดวกยิ่งขึ้น โดยเป้าหมายของเราในระยะนี้ เน้นที่การดูแลผู้จำหน่ายในปัจจุบัน การรักษาความครอบคลุมด้านพื้นที่ในการบริการทั่วประเทศ รวมถึงการเพิ่มความสะดวกสบายในการเข้าถึงศูนย์บริการของ Ford ซึ่งแน่นอนว่า Ford ยังคงมีความเคลื่อนไหวและข่าวสารที่น่าสนใจให้ทุกท่านติดตามกันแน่นอนในปีนี้ครับ
ต้องบอกว่า Ford ยังไม่มีแผนที่จะนำรถ อี วี เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยในขณะนี้นะครับ อย่างไรก็ตามเรามีการติดตามประเมินทิศทางตลาดอย่างต่อเนื่อง สำหรับโอกาสในการทำตลาดในประเทศไทยครับ หลายๆคนให้ความสนใจนะครับ มี Ford Mustang Ford Mach E นะครับ รวมถึง Bronco หรือรถรุ่นอื่นๆที่จะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยบ้างหรือเปล่า ปัจจุบันนี้เองเนี่ย Ford Bronco ถ้าเราพูดถึงตัวยอดฮิตเลย ผลิตเฉพาะรุ่นที่เป็นพวงมาลัยซ้ายเท่านั้น ส่วนรุ่นอื่นๆเนี่ยเรายังไม่มีแผนที่จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยในขณะนี้ครับ แต่สำหรับรถรุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นรถ Passenger Car ทุกๆท่านที่ใช้รถกลุ่มนี้อยู่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ Ford ดูแลทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบริการหลังการขาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Service เพราะทีมงานเราเนี่ยพร้อมดูแลและเอาใจใส่ลูกค้า Ford ทุกๆท่านเหมือนคนในครอบครัวของเราครับ
ฟอร์ดเราเรามุ่งพัฒนางานบริการลูกค้าของเราทั้งเชิงรุกและก็เชิงรับนะครับ ทั้งนี้เพื่อยกระดับประสบการณ์ลูกค้าภายใต้แผนงาน ฟอร์ดการันตีความใส่ใจ ซึ่งเราได้ดำเนินการมาเป็นปีที่ สาม แล้วนะครับ เราได้นำเสนอนวัตกรรมบริการใหม่ๆ มากมาย ยกตัวอย่างเช่นโปรแกรม Ford Care เป็นโปรแกรมการขยายระยะการรับประกันคุณภาพรถยนต์ใหม่ ในรูปแบบแบบสมาชิกนะครับ ที่ดูแลและคุ้มครองรถยนต์ของลูกค้าแบบครบวงจร เมื่อการรับประกันรถยนต์ใหม่จากโรงงานสิ้นสุดลง โดยเรามี สอง แพ็กเกจหลักให้ลูกค้าเลือกตามความต้องการและการใช้งานรถยนต์ของลูกค้า ทั้ง Go Package และ Driveline Package นะครับ ทั้ง สอง แพ็กเกจนี้มาพร้อมกับสิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมายสำหรับลูกค้า เพื่อมอบความสบายใจในการครอบครองรถยนต์ Ford ของลูกค้าของเราในระยะยาวครับ บริการต่อมานะครับ เราเรียกบริการนี้ว่า Ask Ford เป็นแพลตฟอร์มการให้ข้อมูลต่างๆ แก่ลูกค้า โดยลูกค้าสามารถสืบค้นข้อมูลจากระบบฐานข้อมูลของ Ford ผ่านเว็บไซต์ Ford ได้อย่างสะดวกและรวดเร็วครับ นวัตกรรมด้านบริการอื่น ๆ เพื่อให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงบริการที่ต้องการได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ลดการเดินทาง และการสัมผัส ตอบสนองความต้องการของลูกค้าในยุค New Normal ได้อย่างดีมากยิ่งขึ้น เช่น การเพิ่มประสิทธิภาพในการนัดหมายผ่านระบบ Online Service Booking บริการรับส่งรถยนต์ถึงบ้าน Pick Up and Delivery นะครับ ซึ่งได้รับการตอบรับจากลูกค้าอย่างดีเยี่ยม โดยในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีลูกค้ามากกว่า เจ็ดพันแปดร้อย คนนะครับที่ได้รับบริการ Pick Up and Delivery จาก Ford บริการ Mobile Service ที่พร้อมให้บริการนอกสถานที่ รวมถึงการที่ลูกค้าสามารถเลือกซื้อรถยนต์จากผู้จำหน่ายของ Ford พร้อมบริการจัดส่งรถยนต์ทดลองขับถึงบ้านลูกค้าอีกด้วยครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมีบริการด้านเทคนิคจากผู้เชี่ยวชาญ อย่างเช่น โครงการ Talk to the Expert นะครับด้วยการที่เรานำทีมงานผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์จากโรงงานของเราเนี่ยเดินทางไปทั่วประเทศนะครับเพื่อพบปะพูดคุยกับลูกค้าของเราผ่านทางช่องทางของดีลเลอร์เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากการใช้งานจริง พร้อมให้ข้อมูลเทคนิคที่ถูกต้องแก่ลูกค้า ทั้งนี้เพื่อส่งมอบประสบการณ์การขับขี่รถยนต์ที่ดีที่สุดแก่ลูกค้า และฟอร์ดเราจะนำข้อมูลที่ได้รับไปพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการที่ตอบรับความต้องการของลูกค้าได้อย่างดียิ่งขึ้นต่อไปครับ และอีกหนึ่งนวัตกรรมที่เรามีความภูมิใจอย่างมากนะครับคือนวัตกรรม RealWear ซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์ดเราได้ลงทุนไปมากกว่า สิบแปด ล้านบาท เพื่อเชื่อมต่อการสื่อสารระหว่างวิศวกรเทคนิคฮอตไลน์ของ Ford จากศูนย์กลางนะครับแล้วก็ช่างเทคนิคของ Ford ณศูนย์บริการทั่วประเทศ ทั้งนี้นะครับเพื่อให้วิศวกรของ Ford เนี่ยสามารถให้คำแนะนำและการช่วยเหลือระยะไกลในการตรวจเช็ครถยนต์ของลูกค้าร่วมกับช่างเทคนิคประจำศูนย์บริการได้สำหรับกรณีที่นะครับงานตรวจเช็คมีความซับซ้อนจะช่วยให้เป็นการลดเวลานะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการซ่อมบำรุงรถยนต์ของลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น ในอนาคต ฟอร์ดยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนานวัตกรรมบริการใหม่ๆ เพื่อยกระดับประสบการณ์ลูกค้าของเราอย่างต่อเนื่อง เรามีแผนงานนะครับในการนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ เพื่อให้การสื่อสารกับฟอร์ดและการนำรถเข้ารับบริการของลูกค้า มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ ติดตามกันนะครับ
ขอขอบคุณคุณรัฐการ คุณศรุต และคุณสันติมากครับ ที่มาแชร์เรื่องราวดีๆ ให้กับพี่น้องชาวไทยได้ฟังในวันนี้นะครับ ทีมงานของ ฟอร์ด ทุกฝ่ายนะครับ พร้อมออกเริ่มต้นในปีใหม่นี้ ด้วยความตื่นเต้น เราตั้งใจนะครับ จะส่งมอบรถยนต์ที่ดีเยี่ยม ส่งมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดในการเป็นเจ้าของรถยนต์ ฟอร์ด ให้กับพี่น้องชาวไทย ปีนี้นะครับ จะเป็นปีที่ตื่นเต้นของ ฟอร์ด จะมีทั้งรถยนต์รุ่นใหม่ๆ นวัตกรรมด้านการบริการใหม่ๆมาสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้บริโภคชาวไทยอย่างต่อเนื่องครับ ควบคู่ไปครับกับความมุ่งมั่นความตั้งใจในการพัฒนาสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เคียงข้างไปกับสังคมไทยครับ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับ สวัสดีครับ